สวัสดีครับ Bom Shop RC ครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้ วิทยุบังคับฮอบังคับ 3.5 Channel เผื่อเป็นความรู้ ไปได้มาแบ่งปันกันครับ 4 Channel นี้ผมจะไม่พูดถึงนะครับ ว่าบังคับยังไง เพราะ ผมไม่มีวิทยุ 4 Channel ผมมีแต่วิทยุ 3.5 Channel มาเริ่มที่ตัวนี้ครับฮอ ที่บังคับทั่วไป นี่จะเป็นสวิตช์เปิดฮอ ตัวนี้ที่บังคับ วิทยุอันนี้คือฮอของตัวใบพัด2ชั้น ขนาดประมาณ70 เซน60 เซนประมาณนี้ครับ ปกติอะ ถ้าเป็น พวกฮอบังคับเล็กๆโดยทั่วไปก็ จะเป็นวิทยุแบบนี้ครับ เดี๋ยวนี้มันพัฒนาครับเมื่อก่อนเล่นมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ครับมันแค่มี คันเร่ง ซ้ายขวาหน้าหลังปุ่มปิดเปิดแค่นั้นแต่ว่าเนี้ย เดี๋ยวนี้มันมีแบบโหมด trim balance trim ซ้าย trim ขวาให้ฮอนิ่ง อันนี้ก็จะเป็นโหมดขึ้นเองลงเอง โหมดล็อกความสูง เดินหน้า คันเร่ง ซ้ายขวา อะไร ทำนองนี้ครับผม ส่วนตัวนี้มาก็จะเป็นพวก มีปรับ trim balance นะครับ ซ้ายขวา อันนี้ก็จะเป็นการหันหัวฮอ ก่อนเล่นทุกครั้งพวกฮอเนี่ย เปิดวิทยุก่อนนะครับ ค่อยเร่งคันเร่ง เร่งคันเร่งให้ได้รอบมันกึ่งกลางครับ พอได้ที่แล้วก็ขึ้นเลย นี่คือการเร่งนะครับ เปิดฮอทุกครั้งเนี่ย เอาคันเร่งลงให้สุดก่อน เสร็จปุ๊บ ถ้าฮอดันคันเร่งแล้วมันไม่ติดเนี่ยเราให้เราดันขึ้นหนึ่งครั้งลงหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการ จับคู่ อันนี้ก็จะเดินหน้าครับฮอก็ไปข้างหน้า นี่ก็ถอยหลัง อันนี้ไม่ใช่ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มันจะเป็นการหันหัวฮอ ซ้ายขวา มันจะเป็นหันหัวฮอ ถ้าจะให้เลี้ยวจริงๆอะ เร่งคันเร่งใช่ไหมฮอบินอยู่นึกภาพ ตรงไปเงี้ย แล้วก็ ม้วนเงี้ย แล้วกลับมานี่คือการหันทางขวา เหมือนกับหันทางซ้ายก็อย่างงี้ กลับมา แล้วก็ลดระดับ ความเร็วความช้าตามมือแล้วครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันเลยครับ เหมือนกันเลย แค่ละเอียดกว่าคือ trim ซ้าย trim ขวา เร่งคันเร่งล็อกคันเร่งได้ นี่ก็คือการปรับหันหาง ไม่แน่ใจ หันหออาใช่หันหอ trim ซ้าย trim ขวานี่ก็คือคันเร่งหางครับให้มันกินทางไหน อันนี้ก็จะเหมือนกัน แต่ถ้าเป็น4 channel กลับกันครับ ถ้า 3.5 channel เนี่ยมันจะโยกตรงนี้ไม่ได้แต่ถ้าเป็น4 channel จะโยกได้ ไอ้โยกเนี่ยมันก็จะเป็นการหันหัวฮอแหละหันหัวฮอจากฝั่งนี้มาอยู่นี่ แต่ตรงนี้มันจะเป็นเอียงซ้ายเอียงขวาแทนฮอเอียงซ้ายเอียงขวา ก็ ประมาณนี้ครับผม ถ้า ดูคลิปแล้วสงสัยตรงไหนก็ถามได้นะครับผมก็จะพยายามตอบ ผมจะทำคลิปต่อไปเพื่อคนดูน้อยนิด ของเรา ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Bom Shop Rc ครับ ผมครับ